สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภัทรสร สตอรี่ fc.tp นะคะ คลิปนี้ก็มาอีกหนึ่งคลิปที่เราจะมีอะไรมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เราไม่เล่าอย่างอื่นเราก็เล่าเล่าบนภูเขานั่นแหละนะตรงนั้นนะเป็นสวนยางนะสวนยางที่อยู่ข้างบนน่ะเราสามารถมองมาถึงข้างล่างมองเห็นหมดทิวทัศน์ตรงนั้นน่ะสวยที่สุด ไม่ใช่ว่ามองแต่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะ มองฝั่งตรงนู้นที่ที่เห็นเห็นสวนยางริบๆนั่นแหละ เราไปยืนอยู่ตรงนั้นนะมองวิวไปทางด้านนู้น ก็เห็นคือว่าเขาลูกนี้มันก็สูงพอสมควรแล้วมันสูง ลูกอื่นมันก็จะต่ำๆไปแล้วก็จะขึ้นสูงเป็นบางที่ไปแต่ตรงนี้สูงที่สุด สูงที่สุดในแถบนี้ แล้วทีนี้เรามองไปก็เห็นภูเขาไกลๆที่ต่ำๆมองไปตรงนู้นเห็นเห็นถึงภูเขาที่อยู่ที่อยู่บ้าน บ้านแอดอิสระนะอิสระพลังมดของเรานี่แหละอ่าเห็นภูเขาตรงตรงนั้นอยู่ แล้วเห็นแล้วก็จะมองไปทางด้านขวามือก็จะเห็นด้านขวาคือด้านนี้อ่ะเอามือก่อนด้านอันนี้นะด้านขวาคือด้านนี้ ด้านด้านทางนี้นะเอาหัวแม่มือชี้เนาะด้านทางนี้ ด้านขวาด้านทางนี้นะอ่ะด้านทางนี้ ก็จะเป็นวัดถ้ำเชตวันนะคะ วัดถ้ำเชตวันที่มีครูบาน้อยท่าน ท่านอยู่ตรงนั้น แต่เดี๋ยวนี้ท่านมรณภาพแล้วนะคะ ไม่มีแล้วนะคะ ท่านเสียชีวิตไปปีที่แล้วล่ะ อืม แล้วตรงนั้นแล้วก็ทางด้านซ้ายมือนะคะ ด้านซ้าย ด้านซ้ายคือทางนี้เนาะ ด้านซ้ายทางนี้ก็คือทางไปอำเภอนาน้อยนะคะอำเภอนาน้อย บ้านของครูพัฒน์นะคะ แล้วมองตรงไปทางโน้น มองตรงไปทางโน้นก็คือบ้านของแอดอิสระนะคะ ทางโน้น อ่า ทางโน้นบ้านแอดอิสระ อิสระพลังมดนี่แหละ อืม บ้านเขาอยู่ ตรงนั้นจากที่นี่ไปก็ประมาณน่าจะ ถ้าถ้าตรงๆ ถ้าเราไปตรงๆก็คงไม่ถึงยี่สิบกิโลนะ แต่ถ้าไปทางอ้อมก็ประมาณน่าจะประมาณสามสิบกิโลน่าจะได้จากจากบ้านครูพัฒน์ไปอีกอะจากบ้านครูพัฒน์คือมันทางมันโก้งเออเออเออทางโค้งทางโค้งอ้อมไปนะคะ ทางโค้งแล้วมันอ้อม อ้อมไปกว่าจะวนไปถึงตรงบ้านบ้านแอดอิสระนี่มันก็ประมาณสามสิบโลสี่สิบน่าจะได้จากตรงนี้ไปถึงอำเภอสิบห้าจากอำเภอไปบ้านของแอดอิสระก็ประมาณยี่สิบสามสิบโลได้นะนะก็ก็ก็ไปทางนั้นนะคะ ก็ ก็ถือว่าเราอยู่ในคนละอำเภอ แต่ว่าบ้านเราไม่ไกลกันนะ เพราะว่ามันจะอ้อมมาที่เดียวกัน เขาจากบ้านจากบ้านอิสระอิสระมาถึงบ้านบ้านวัดถ้ำเชตวันนะไม่ไกลนะเขายังมีทางเดินแล้วเขาเดินไปทางนั้นด้วยนะคะเขาเดินไปทางนั้นด้วย ก็เป็น เป็นภูมิทัศน์เป็นเป็นเครือเป็นมันเรามองไปเห็นวิวสวยๆและเห็นภูเขาสวยๆทางโน้นก็เห็นฝั่งถึงนู่นเลย ถึงบ้านถึงนั่นแหละ เราก็จะมองเห็นภูเขาที่ไปทางอุตรดิตถ์ด้วยนะคะอุตรดิตถ์ ไปทางฟากอะไรนะฟากท่าไหมอืมน่าจะใช่แหละ บ้านเอสอิสระนี่เวลาไปทางบ้านเอสอิสระนะเขาเห็นว่าเขาเขาจะสร้างเขาจะสร้างสะพานข้ามแม่ข้ามแม่น้ำน่านนะคะข้ามอ่าข้ามเขื่อนสิริกิติ์นะตรงตรงนั้นมันจะมี ถ้าไปถ้าไปทางลัดนี่มันจะไปผ่านไปถึงแล้วจะไป ไปถึงอุตรดิตถ์นะถ้าถ้าถ้า แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ไปเหมือนกันทางนั้นแต่ต้องนั่งเรือไปเรือข้ามฟากเรือข้ามฟากข้ามไปไปอำเภอภาคท่านะจาก จากอำเภอ จากอำเภอนาหมื่นไปเนาะมันจะมีเรือข้ามฟากที่ปากนาย น้ำน้ำที่ปากนายคือน้ำเขื่อนสิริกิติ์นั่นแหละ เขาจะข้ามฟากไปได้ข้ามฟากไปก็ก็ไปถึงอุตรดิตถ์นะคะถึงตรงนั้นเขาจะข้ามฟากเฉพาะเราเราข้ามเรือไปถ้าเอารถถ้าเอารถไปทางนั้นค่ารถก็ประมาณข้ามข้ามฟากไปไม่ไกลนะประมาณสัก เออห้าร้อยบาทก็ประมาณนี้แหละจากนี่ไปถึงภูเขานี่แหละก็ประมาณสัก สักสองร้อยสามร้อยเมตรนี่แหละไม่ไกลนะเห็นเห็นอยู่เห็นขอบเห็นขอบอยู่ เห็นขอบอยู่ก็ไม่ไกลเหมือนกันแหละถ้าว่าถ้าเราจะไปทางนั้นเขาเราเราไปทางลัดได้เนาะเราไปทางลัด ข้ามปากนายนะคะข้ามปากนายแล้วก็ข้ามอ่านั่นแหละเขื่อนสิริกิติ์นะมันอยู่ทางเหนือเหนือเขื่อนมันเป็นแม่น้ำน่านนั่นแหละนะคะ ข้ามไปก็จะไปถึงอุตรดิตถ์แต่ถ้ามาทางนี้นะคะเอาหมุนวนไปหมุนวนไปถ้าไปทางนี้ไปอำเภอนาน้อยนะคะแล้วเราก็จะอ้อมมาทางด้านซ้ายนะคะทางด้านซ้ายนี่อ้อมไปเรื่อยๆเราอ้อมไม่ได้แล้วตรงนี้ มันติดบ้านละอ้อมวนเป็นวงกลมเลยนะเราก็จะไปถึงจังหวัดแพร่อยู่ทางทิศตะวันตกเดี๋ยวอ๋อให้ดูก่อน นี่มาทางนี้ทางนาเมินนะคะทางนี้นาเมินทางไปทางนี้ทางจังหวัดแพร่ก็อยู่ตรงนี้เลยตรงที่บ้านนี่แหละตรงนั้นที่ภูเขาสูงๆนั่น มันไม่เห็นอยู่ตรงนี้ไม่เห็นเนาะ ก็จะไปทางจังหวัดแพร่แล้วก็จะอ้อมไปอุตรดิตถ์คิดดูก็แล้วกันนี่ตั้งฉากไป ตรงหน้าในอุตรดิตถ์นะแต่ด้านหลังนี่เป็นเป็นตัวจังหวัดของบ้านครูพัฒน์แล้วเขาเขาก็จะอ้อมไปทางอำเภอสานั่นแหละ แล้วก็อ้อมเป็นวงกลม ไปหาอุตรดิตถ์ ใช้ระยะเวลาเดินทางก็ สามชั่วโมง ถ้าขับรถธรรมดาปกติแบบครูพัฒน์เนี่ยก็สามชั่วโมงนะคะแต่ถ้าขับรถไวๆคนไวยังไงก็ เพราะว่าจากจากตรงนี้ไปถึง ไปถึงจังหวัดแพร่ร้องกวางก็สองชั่วโมงละ จากร้องกวางไปอุตรดิตถ์อีกถ้ารถไม่ติดอะไรคนขับรถไปนั่นก็สามชั่วโมงสามชั่วโมงกว่านั่นแหละ ก็ไกลนะแต่ไปทางนี้ก็ทางลัดแต่ไปตรงหน้าเนี่ยหน้าตรงตรงนี้ หน้าตรงตรงนี้เราก็จะอ้อมไปทางนี้นะคะอ้อมไปทางนี้ไปอำเภอนาน้อยอำเภอนาน้อยอยู่ที่นู่น ที่เห็นเห็นภูเขาสองสองลูกติดกันเดี๋ยวลองซูมดูเห็นไหม ไม่เห็นนะ ภูเขาสองลูกติดกันเออนี่ไงภูเขาสองลูกติดกันนะเขาอยู่ตรงอำเภอสานะนั่น อยู่อำเภอสาตรงนั้นนะคะแล้วก็เราก็จะอ้อมแล้วเขาเขาก็จะตรงไปทางนี้ ตรงไปทางนี้แต่แต่ก็ ไม่ใช่ว่าตรงเลยนะเราก็จะไปไปไปทางอ่า ไปทางผาชู ไปจังหวัดเลยไปถึงอุตรดิตถ์ นครไทยพิษณุโลกแหละ อำเภอนครไทย แล้วก็จะเป็นทางลัดไปจากจากอำเภอนาน้อยเข้าไปสู่อ่า สู่ไปทางอุตรดิตถ์ไปทางนครไทยเราเห็นป้ายนะนครไทยแล้วก็จะตรงไปที่ จังหวัดเลยเลยนะตรงนั้นนะไปจังหวัดเลยไปไปถึงอ่า ไปถึงอุดรขอนแก่นนู่นแหละไปถึงอุดรไปถึงอ่า อะไรนะนั่นแหละอุดร สกลนครไปทางนี้นะคะก็ไปทางนี้ได้ ก็ก็จังหวัดน่านเขาก็ติดติดลาวนะตรงตรงฝั่งตรงที่เห็นภูเขาสองลูกที่อยู่เมื่อกี้ติดลาว แล้วก็เราก็ไปทางนั้นได้เมื่อ ถ้าเราไปอีสานนะไปอีสานเราก็ไปทางนี้แหละเราก็ไปทางไปทางผาชู อุทยานแห่งชาติศรีน่านไปแล้วก็จะไปผ่านอำเภอ อำเภออะไรอำเภอท่าปาอำเภอฟากท่าอุตรดิตถ์นะแล้วก็จะผ่านเข้าไป ใน เข้าป่าไปถึงนครไทยไปถึงนู่นไปถึง ไปถึงจังหวัดเลยนะคะไปทางนี้นะคะโอ้โหเล่าซะยาวเลยสำหรับคลิปนี้ เอาแค่นี้ก่อนนะคะนานมากแล้วเนี่ยสวัสดีก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาฟัง มอมอแม่แม่ไร้สาระเป็นวันๆนะคะขอบคุณค่ะไม่มีคลิปจะลงค่ะเดี๋ยวชมวิวก่อนแล้วจะให้จะค่อยลงนะคะชมก่อนหมุนหมุนหมุนก่อนนะคะหมุนแล้วเราค่อยลงเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย